สำหรับซีรีส์ไทยค่ะโอ้โหที่ลงทางแพลตฟอร์ม Netflix เอาจริงนะปีนี้โอ้โหมีซีรีส์ไทยน่าจับตามองมากมายเลยเออ
ครับ ต้องพนมมือไหม
ยังไงยังไงคะ
ต้องพนมมือไหม สาธุเออ <chuckles>
สา ธุ พร้อมกัน อ่ะซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่าสาธุนั่นเองค่ะถูกจับตามองตั้งแต่ปล่อย
ครับ
teaser แรกเนื่องจากว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกๆในประเทศไทยที่มีการหยิบยกเอาประเด็นของเรื่องราวพุทธพาณิชย์มาพูดถึงเป็นแก่นหลักของเรื่อง
อืม อา ถูกต้อง
ซึ่งสร้างปรากฏการณ์ในโลกโซเชียลด้วยการเกิดข้อถกเถียงมากมายค่ะสำหรับการหยิบเรื่องราวในการใช้ศาสนาและความศรัทธา
อืม อืมอืม ๆ
มาบังหน้าในการสร้างธุรกิจ
อืม
โดยเล่าผ่านมุมมองของสามตัวละครที่มาเป็นนักธุรกิจคนรุ่นใหม่หยิบช่องว่างช่องโหว่ตรงนี้แหละมาสร้างโอกาสอ่ะสำหรับสามนักแสดงอย่างที่เห็นไปค่ะได้แก่เจมส์ธีรดลอันนี้พีทพัชระ
เออ อา ใครบ้าง มีใครบ้าง อา อันนี้พี่พัชระอา
ใช่อันนี้พีทพัชระ
ถือธงผ้าป่าใช่ไหม
อ่ะ
อันนี้น้องเอลลี่ใช่ไหม
แล้วก็แอรี่อาชิรยาค่ะรวมถึงเจมส์ธีรดลด้วยค่ะทั้งสามคนนี้ก็จะมาถ่ายทอดเป็นสามนักธุรกิจคนรุ่นใหม่เนาะที่มีการอ่ะเทลมีโอกาสได้ดู
เออ นี่ น่าดูนะ
อี พีแรกไปแล้วเมื่อวานคือแบบโอ้โหขนลุกมากคือแบบรู้สึกว่าโอ้โหประเทศไทยบุคลากรชาวไทยนี่มีความสามารถมากมายจริงๆสามารถก้าวกระโดดแบบโอ้โหไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างภาพยนตร์หรืออะไรก็แล้วแต่อ่ะ
เออ อืม อืม เป็นการสะท้อนเนาะ
เป็นการสะท้อนเรื่องราวในสังคมไทยที่ไม่มีใครกล้าที่จะพูดถึงและเป็นการพูดถึงครั้งแรกค่ะโหเขาบอกว่าเรื่องนี้มีการหาข้อมูลมานานมากกว่าจะมาคลอดเป็นเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ
เออ อืม โอ้โฮคุณ เอาจริง ๆ เรื่องความเชื่อเนี่ยมันอยู่คู่กับคนไทยมานาน
อ่ะ ใช่ใช่
นะครับ แล้วทีนี้ปุ๊บมันก็จะมีเรื่องของการทวง ทำธุรกงธุรกิจเข้ามา
อ่ะ
แต่ทีนี้พอมันกลายเป็นเรื่องของซีรีส์ปุ๊บเนี่ย มันจะถ่ายทอดมุมนี้ยังไง
อ่ะ
มันอาจจะเกิด ดราม่า หรือเปล่า
อ่ะก่อนหน้านี้เนาะเอาจริงนะหากย้อนไปก่อนหน้านี้หากเป็นเรื่องของซีรีส์หรือภาพยนตร์ที่มีการแตะต้องเกี่ยวกับเรื่องราวของศาสนาหรือความเชื่อหลายคนมักจะบอกว่าเอ๊ะมันจะเกิดดราม่าหรือเปล่าอ่ะเมื่อครั้งงาน
อืม อืม
Netflix แพรก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกับเจมส์ธีรดลก็ถามกับพี่เจมส์นี่แหละพี่เจมส์กลัวไหมว่ามันจะมีดราม่าพอมันคลอดเรื่องสาธุขึ้นมารวมถึงพี่เจมส์มีความเห็นไงบ้างกับการที่ประเทศไทยได้ร่วมมือกับแพลตฟอร์มชื่อดังระดับโลกอ่ะไปฟังเสียงพี่เจมส์กันค่ะ
อา อืม
ก็คือผมรู้สึกว่าประเด็นนี้เราไม่ได้เห็นในการที่หยิบมาเล่าในประเทศไทยเท่าไหร่นะครับผมเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับตัวศาสนาใดๆก็แล้วแต่ซึ่งผมว่า เราจะได้เห็น จากอีกมุมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออมัน มันดีนะแล้วผมว่าควรจะควรควรจะได้รับการพูดคุยกันในเรื่องนี้ครับผม
กังวลไหมว่าจะมีดราม่าเพราะทุกครั้งที่มันมีเรื่องราวที่มัน เอาศาสนาเข้าไปอะไรเงี้ยมันก็ อาจจะ
ผมว่าอยากให้ตัวดูตัวบริบทดูดูตัวคอนเทนต์ก่อนพูดพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยว spoil เอออยากให้ลองดูก่อนครับผมเออแล้วก็ลองดูว่าสุดท้ายเราจะสื่อสารอะไรกันแน่ๆผมว่ามันเพิ่มโอกาสนะครับผมเพราะว่าอย่าง Netflix เองเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าประเทศเนาะที่ได้ดูผมว่าคือมันเป็นมันเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นที่เราได้โชว์ของอ่ะในโชว์ความที่แบบโชว์พลังของบุคลากรไทยโชว์สิ่งที่เราได้ทำมาอย่างเงี้ยสู่สายตาชาวโลกถ้ามองในสมัยก่อนมันคงยากมากการที่แบบ ซีรีส์ไทยมันจะได้ไปอยู่สายตาชาวโลกเงี้ยครับผม
นอกจากพี่เดพี่เจมส์จะกล่าวถึงซีรีส์เรื่องสาธุแล้วก็กล่าวถึงการที่ประเทศไทยเนาะบุคลากรชาวไทยได้มีโอกาสนำนำสิ่งที่มันมีในประเทศไทยเนี่ยแสดงไปถึงระดับสายตาชาวโลกอ่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งก้าวของวงการบันเทิงไทยเหมือนกันค่ะ
ครับ เออ ตอนตอนนี้เนี่ยพี่ฟีเข้าไปดู Netflix ตอนนี้เนี่ยสาธุนะฮะติดอันดับหนึ่งของ Netflix Thailand เรียบร้อยแล้วเออมีคนเข้าไปดูเยอะมากเลยทีเดียว